ผมอยู่กับคุณสมคบรัตนานันท์
ครับผม ครับ
ที่ตำบลเขาต่อ
ครับผม
อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ครับผม
เป็นไงบ้างทุเรียน
การทำทุเรียน อันดับแรก1 ตุลาต้องพร้อมที่จะเป็นลูก ยอดพร้อม สร้างความสมบูรณ์พร้อมหมดธันวาวันที่20โซนบ้านเราอันดามันฝั่งตะวันตก
คือแปลงนี้ออกดอก
ถูกต้อง
ก่อนที่จะออกดอกนี้ใส่ปุ๋ยอย่างไร
ก็ใส่ปกติ
ตัวหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือ
เล็กมากคนตัวหนึ่ง
นะครับ ตัวหนึ่ง
ตัวนี้
ครับ
ข้างในมีอะไร
แคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแล้วก็มีอะมิโนคือช่วยส่งเสริมให้พืชออกดอกแล้วก็ติดดอกดีลดการสลัดดอกลดการสลัดลูกครับสลัดลูกไหมครับ
วันนั้นนะ ไม่สลัดลูกโอเค
ครับ
ทำยังไงไม่ให้ร่วง
ทำยังไงแม่ร่วง
ตามไปดู
นี่ครับไม่ร่วงนะครับติดลูกดีมากเลยครับนี่ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ทำอย่างไรแม่ร่วง
อันดับแรก ออกดอกปุ๊บ
พอออกดอกแล้วทำไงต่อ
ก็ใส่ปุ๋ยดิ
น้ำไม่รด
ไม่ เว้นไม่ได้น้ำต้องสม่ำเสมออย่าไปเชื่อใคร
แต่ไม่ใช่รดมากใช่ไหม
ไม่มาก แต่อย่าไปเชื่อใครอย่าไปเชื่อว่าดอกจะบานแล้วต้องลดน้ำไม่ ลดนิดหนึ่ง ถูกต้องที่เขาลดน้ำเพื่อเกสรตัวเมียถ้าน้ำเยอะมันจะห่าง ผมสังเกตดูมันห่าง พอลดน้ำมันจะอยู่ใกล้กันแล้วมันติดลูก
ช่วยให้การผสมเกสรติดดีขึ้น
ตัวนั้นแค่นั้นเองแต่น้ำห้ามลด
ครับ การให้น้ำคือให้เพื่อละลายธาตุอาหารด้วย
ถูกต้อง
เพื่อให้พืชได้กินธาตุอาหาร
ถูกต้องถูกต้อง
สิ่งหนึ่งก็คือ ผมเข้ามาวัดปริมาณของธาตุอาหารในดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยง่ายตรงกับที่ในดินขาด
ใช่ ใช่ ใช่
ตลอดใช่ไหม
ตลอดอย่าไปขาดไนโตรเจนตัวหน้า ฟอสฟอรัสสูงเราใส่แล้วตอนที่8 24 24
แล้วในขณะนี้ครับใส่ปุ๋ยสูตรไหน
ลูกขนาดนี้
นี่ครับ
จัดตรง
ลูกขนาดนี้คือใส่
12 12 17จัดตรง
ไม่ต้องแต่งลูก
ไม่ต้องแต่งลูกมันจัดตรงเองดูดินี่แหละของจริง
ต้นนี้คือเราให้ธรรมชาติ แต่งลูกนะครับ
ทุกต้นเลย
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 ไม่แต่งลูกเลย
ไม่แต่งลูกขนาดนี้ไม่ทิ้งลูกแล้ว
นี่ครับ
ชัดเจน
ตัดให้ดูหน่อยว่าลูกแบบไหนที่ควรจะตัดทิ้ง
ลูกอย่างนี้ ลูกอย่างนี้เลย21 วันไม่ร่วงแล้ว
นะครับ
ฝนมายังไงก็ไม่ร่วง
นี่ครับ ฝนมาอย่างไรก็คือไม่ร่วงแล้ว
ไม่ร่วง
สิ่งหนึ่งที่ใช้มาตลอดก็คือธาตุอาหารทางใบใช่ไหม
ใช้มาแต่เดือนตุลาพฤศจิกา
ช่วงดอกบานนี่ก็ใช้อยู่
ใช้แต่น้อย
ครับ
ต่างดินเยอะ
ทางดินเยอะ
ใส่สม่ำเสมอ
ครับ
2 กรัม 3 กรัม 2 กรัม 3 กรัม
ใส่มาตลอด
ใส่มาตลอด
ตัวหนึ่งที่ผมเอามาใช้ก็คือไฮเซนกับไฉไล นะครับ
ใช้ได้
ก็คือใช้ได้ตัวนั้น
ใช้ได้
ช่วยในเรื่องของการลดการสลัดดอก
ใช่
ติดดอกดี
ได้
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ